สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เดินมาเจอผึ้งหนึ่งรังครับ อยู่บนนู่นครับ รังไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ยังพอได้อยู่ นู่นครับ ซุ่มอยู่กับต้นตะขบต้นปอป่า น่าจะมีพอมีอะไรมั่งแล้วละ ปล่อยไว้ก็ไม่เหลือ สูตรเดิมครับต้องเอา ไม่เอานี่หมดแน่ เดี๋ยวให้ดูอีกมุม นู่นครับ โอ้ย้อนแสงซะแล้วท่านผู้ชม ย้อนแสงซะแล้ว เนี่ยครับ ไม่เอาไม่ได้ครับไม่เอานี่ไม่เหลือ เดี๋ยวบังจะบังเงาให้ดู ไปเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันข้างบนครับ เมื่อกี้ก็ตีมาลังนึงลังมันเล็กก็เลยไม่ถ่ายให้ดู เล็กนิดเดียว ตัวออกหากินทางด้านเนี้ย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนครับว่าจะพอมีน้ำหวานมีอะไรเรื่อง สักครู่ครับ ขึ้นมาเรียบร้อยพอมีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว กิเละเกะขะไปหมด พอได้อยู่ครับหลังอ่อนเดี๋ยวได้สักครู่นะครับ โอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับ หลังสวยน้ำหวานใช้ได้อยู่ เขียวๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน น้ำหวานใหญ่อยู่ครับพอได้อยู่ประมาณเป็นขวดเลยครับส่วนหลังอ่อนก็พอได้กินครับ สักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องครับ เดี๋ยวปาดนะครับตั้งกล้องเรียบร้อย พอได้กินอยู่ครับก้อนน้ำหวานสวยๆอยู่ สักครู่ครับเดี๋ยวเตรียมถุงเตรียมอะไรก่อน หามีดกันมีดอยู่ไหนไม่รู้นะมีดน้อย อีกเล่มนึงก็ไม่รู้ไปลืมทิ้งไว้ไหนซะแล้ว เดี๋ยวขอปาดล้างออกก่อนล้างขวาง ล้างออกก่อนก็แล้วกัน ขอขอ หลังสวยๆครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรสรุปแล้วก็พอได้อยู่ ไว้ยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ไว้ลังก่อน ขอน้ำหวานครับ เกสรเยอะ ดูที่เรียกเหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนจะเป็นผึ้งอ่อนก็ ก็พอได้อยู่ ขนาดนี้ครับถ้าปล่อยไว้ก็ปล่อยไว้นานก็ไม่ค่อยจะเหลือ อืมออกมาไหนแล้วครับ ขนาดนี้ น้ำหวานที่สวยครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ มีส่งนะครับ เป็นบางช่วงอาจจะขาดบ้างครับ เนี่ยครับน้ำหวานสวย น้ำหวานที่สวยครับ มดก็เยอะมดเล่นงานแล้วทีนี้ เรียบร้อยครับ มดเยอะเลย เดี๋ยว มดกัดซะแล้วมดส้มไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับรังนี้เรียบร้อยแล้วไปครับไปต่อกันเรื่อยๆครับ มีตัวบินโด่งๆลงมาแถวๆเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ในแถวร่องน้ำนี่หรือเปล่า ต้องเลาะหาดูไปเรื่อยๆเดินไปเนี่ย ไม่แน่ครับอาจจะอยู่แถวนี้ครับถ้าไม่อยู่ก็เลย เป็นร่องน้ำลึก หน้าเกาะอยู่ยังไม่เห็นครับ เดินไปเรื่อยๆไปนู่นเลยจนกว่าจะสุด เผื่อจะฟุกอีกสักรังครับ เมื่อกี้ได้มารังนึงละ จะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ ตามต้นกระถินนี่หน้าเกาะครับเขายังไม่เกาะยังไม่เห็นมี มันเคยมีอยู่แถวๆเนี้ย ไม่รู้จะอยู่นี่หรือจะเลยก็ยังไม่รู้เลย อยู่แถวนู้นหรือเปล่าไม่รู้แถว โอ้โหขี้ขยะอะไรเต็มหมดตามร่องน้ำน้ำพัดมา มาลุ้นกันครับว่าจะเจอหรือไม่เจอจะอยู่หรือไม่อยู่ในนี้ ลุ้นลุ้นลุ้น ตามต้นกระถินนี่เลยครับชอบนักแล้ว มีตัวบินโด่งมาแถวนี้หลายตัวเลย ผมดูตัวอยู่ทางด้านนู้น ไม่แน่ไม่แน่ มีต้นกระถินเยอะด้วย แต่ก็ยังไม่เห็น ถ้าไม่อยู่ก็เลยไปไกลเลยครับ ผึ้งโด่งนี่โอ้โหไม่ใกล้เลยละ นี่ผมก็ตามมาเป็นสักร้อยเมตรหรือร้อยกว่าเมตรนี่ละ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น โอ้จะหมดป่ากระถินละ เลยสมั่งผึ้งเนี่ยไม่อยู่นี่แน่เลย เลยเงี้ยเงี้ยเลยถ้าลองแบบนี้ ไม่เกาะครับ เลยแล้ว ไม่เห็นครับสงสัยจะเลย เดี๋ยวเดินเลาะริมเลาะแดนเข้าไปนี่ครับ เผื่อจะอยู่ตามร่องน้ำเลาะแดน เดี๋ยวมองมองดูทางนี้ก่อน หน้าเกาะอยู่แต่ก็ยังไม่มีไม่เห็น ดูตรงนี้แป๊บที่ นี่ก็ไม่มี ต้นมะม่วงนั่นมีคนอยู่ ถ้ามีก็คงจะห่วง เดี๋ยวลองมองดูก่อนเผื่อเห็นเงาดำๆข้างบน เผื่อเขาไม่เห็นเผื่อพวกเรา <laughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสักหน่อยครับ มองมาเมื่อกี้นึกว่าคนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ไม่ใช่ครับ เห็นใบไม้ไหวๆโยกไปโยกมา นึกว่าคน นึกว่าเจ้าของไร่เข้ามาไร่ ดูตามบนข้างบนนี่ก็ไม่มีผึ้งเกาะ หน้าเกาะครับไม่มีครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนเผื่อแอบอยู่ ไม่มีครับไปเดี๋ยวไปเดินดูเลาะแดนนั่นสักแป๊บครับว่าจะมีหรือเปล่าไปครับ ยังไม่มีมาเกาะครับ เดินดูจนทั่วแล้ว เดินจากนู้นมา ไม่รู้ตัวอะไรโฉบไปโฉบมา เหมือนตัวผึ้งก็ไม่ใช่ แมงอะไรไม่รู้ไป ออกครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ หาเลาะดูไปเรื่อยๆเผื่อเจอตัวเจออะไร ไปครับ